สวัสดีวันจันทร์เนาะวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดอืมช่างชาติก็ทำการ เอ่อเปลี่ยนแม่ปั๊มเนาะแม่ปั๊มเบรกหน้าของ Sonic แต่ตัวล่างนะ แม่ปั๊มตัวล่างนี่เขาเรียกแม่ปั๊มตัวบนนี่แม่ปั๊มตัวล่างเนาะก็ทำการใส่น้ำมันเดี๋ยวจะไล่ลมเนาะไล่ลมให้ดูว่าเออเขาไล่กันยังไงล้อหน้าก็ล้อหน้าจะยากกว่าล้อหลังนะ อืมเมื่อวานก็ช่างชาติไล่ล้อหลังแล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยล้อหลังแต่ตอนนี้เป็นล้อหน้านะ <coughs> อืมเดี๋ยวช่างชาติจะให้ดูว่าล้อหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเนาะตอนนี้ไล่ ปั๊มหน้าเนาะ ปั๊มหน้าตัวล่างนะเนี่ย ไม่ปั๊มหลัง เสร็จเรียบร้อยนะเนี่ย แตะเบาๆเหมือนของใหม่เลยเพราะว่าช่างชาติจะทำการนะ อ่าหาหัวน็อตมาเชื่อมแต้มไว้กันไม่ให้ชนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก่อนหน้านี้เขาชนไว้เป็นรอยอยู่ตรงเนี้ยเนาะช่างชาติก็ทำการกันไว้ไม่ให้ชนเนาะ แล้วก็ตั้งระดับให้อยู่ประมาณสิบ สิบห้านะไม่เกินยี่สิบถ้าเกินยี่สิบก็ได้แต่เบรกต่ำเนาะ อันนี้ก็เอามาตรฐานไว้ก่อนเดี๋ยว เจ้าของเขาจะไป ตั้งสูงตั้งต่ำก็แล้วแต่เขาละทีเนี้ยนะ แปะปึ๊กเลยมาเดี๋ยวเขาทำการใส่น้ำมันก่อนเนาะก็วิธีก็คือใส่แม่ปั๊มขันไว้ให้แน่นนะนี่ช่างชาติไม่ได้ mark นะพอดีเมจิหมดเนาะ อ่า แล้วก็ขันให้ตึงๆนะสองตัวเลยล่างบนเนี่ยจัดสายให้ใหม่เนาะ อ่าจัดให้เนี้ยให้มันดูดีนะ อืมถ้าเอามางอข้างล่างก็ไม่สวยให้งอข้างบนดีกว่าเนาะแล้วก็นี่ปั๊มลอยเนาะ อันนี้เจ้าของก็ใส่มาเองเนาะปั๊มลอยนะเรียกปั๊มลอยเดี๋ยวช่างก็ทำการใส่ปั๊มตอนนี้ขันน็อตแล้วอ่ะอย่างที่บอก แล้วก็ตัวเนี้ย <coughs> เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคลายไว้นะคลายไว้เดี๋ยวช่างจะใส่น้ำมันให้ดูนะพอใส่น้ำมันปุ๊บมันจะไหลไหมถ้าไหลมันก็จะจบเกมเร็วนะแต่ถ้ามันไหลเราก็ต้องไล่ลมแต่มีวิธีถ้าไม่ลงก็เดี๋ยวต้องชาติจะ มีวิธีบอกเนาะว่าถ้า ปั๊มหน้าไม่ลงลงยากทำยังไงเนาะแต่ปั๊มใหม่มันคงไม่มีปัญหาแล้วใหม่ทั้งล่างทั้งบนเลยอ่ะมา เนี่ยเติมไปนะค่อยๆเติมนะ เดี๋ยวไปโดนสีเขาอ่ะอ่ะเติมเข้าไป อืมค่อยๆเติมเข้าไป นะลงแล้วตอนนี้ลงแล้วลงไหม มันนี่เหมือนปั๊มหลังนะชาติบอกไว้ก่อนนะปั๊มหลังลงเลยนะแต่นี่ไม่ลงเห็นไหม เห็นไหมเงียบกิ๊บ เนี่ยเงียบกิ๊บเลย ถ้าปั๊มหลังเขาจะลงเร็วมากเลยแต่ปั๊มหน้าทำไมลงช้าอ้าวก็ต้องย้ำก่อนดิทีเนี้ยลองย้ำดูก่อนนะลองชาติจะกำย้ำก่อน อ่าใจเย็นเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเงียบเลยเห็นไหม อ่าก็ไม่ได้หมูมันปั๊มหลังนะเนี่ยตอนเนี้ยนี่แหละคือเทคนิค ว่าทำยังไงให้เขาลง อ่า เอาเร็วหน่อยอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยทำเงี้ย อ่ะดีด อ่าดีดดีดเพื่ออะไรอ่ะเพื่อกระตุ้นเนี่ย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 ทางชาติดีดเนี้ย นะ ไม่ใช่จะย้ำอย่างเดียว เอาขึ้นสุดลงสุดแล้วกันนะอ่าเริ่มลงแล้วเห็นไหมดีดดีดนะ อ่าดีดเนี้ยดีดเนี้ยเริ่มแล้วเริ่มลงแล้วมันเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วอ่าดีดเนี้ย เนี่ยเขาเรียกดีดเนี่ยกำแล้วปล่อยกำแล้วปล่อยเนี่ยเริ่มมีฟองอากาศขึ้นนะดูให้ดี อ่ามีฟองอากาศดันขึ้นแล้ว อ่า อันนี้คือหลอกไงหลอกหลอกหลอกเขานะไม่ใช่ไม่ใช่หลอกตัวเองนะอ่ะแล้วก็ย้ำ เห็นไหม นี่คือ มันเกิดสุญญากาศ ตอนที่ไปชาติศึกษามาเขาบอกอาจารย์ก็บอกว่ามันจะลงยากมันเกิดสุญญากาศนะระดับน้ำทะเลไม่เท่ากันไม่เหมือนล้อหลังล้อหลังนี่กดปุ๊บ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 เสร็จเลยล้อนี้แหละลำบากหน่อยอ่ะ จะทำไงชาติมีวิธีอ่ะเดี๋ยวจะบอก เคล็ดลับให้เนาะ เนี่ยสักพักนะก่อนดูก่อนเขาจะลงไหมนะถ้าไม่ลงเดี๋ยวก็จะบอกเคล็ดลับให้นะ อืมแต่ตอนนี้เดี๋ยวช่างชาติต้องเรียกมือกล้องก่อนเพราะว่าถ้าบอกเคล็ดลับนี่ ต้องมือมีคนถ่ายให้ชาติอะเนาะไม่งั้นไม่เห็นเคล็ดลับแน่นอนเลยอืม แต่รู้สึกว่ายุบละ <coughs> ยุบละลงละ อืมลงละตอนนี้ค่อยๆลงช้าๆเห็นไหมเดี๋ยวชาติจะให้ดู เนี่ยไม่เหมือนเมื่อเช้าเลยเห็นไหมเมื่อเช้าเขาวิ่งออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอันนี้ไม่มีขยับครับน้ำมันไม่ลงเห็นไหม เนี่ย ไม่มีลง ก็อย่างที่บอกไง ระดับมันไม่เหมือนกับ ข้างหลัง อืม ที่ว่าไม่เหมือนยังไงเราเข้าใจนะ ข้างหลังคือเขาระดับน่ะใกล้เคียงกันนะตัวนี้กับตัวเนี้ยเห็นไหมระดับเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ต่ำนู่นมันอยู่สูงเห็นไหม แล้วเขาจะลงได้ไงอากาศมันดันขึ้น พอดันขึ้นปุ๊บมันทำให้น้ำมันไม่ลงไง เออ แล้วทีนี้ <coughs> ทั้งชาติเคยเจอเนาะบางที ตอนสมัยเปิดอู่ใหม่ๆเนาะ ก็ลูกค้าก็ทำกันมาเองก็คือทำไม่ได้ก็คือมาหาช่าง ก็ไม่ได้แต่ขนาดช่างยังยังยากเลยเนาะเนี่ยขยับไปเรื่อยใจเย็น เดี๋ยวเต็มปั๊มอะไรก็ออกมาจบเกมอ่ะเนี่ยเราดูอ่ะเราดูเนี่ยทำเงี้ยทำนี่นะกระแทกกระแทกนี่นะ อืมกระแทกเงี้ยกระตุ้นเนี่ยกระแทกคือกระตุ้นอ่ะเนี่ยเนี่ยฮะก็เริ่มลงเห็นไหม เนี่ยตอนนี้น้ำมันเริ่มยุบแล้วเห็นไหม เนี่ยกระแทกนี่นะยุบแล้วนะ อ่าออกแล้วเห็นไหมได้ผลไอ้กระแทกได้ผลแต่อย่าให้แห้งนะอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดขาดมีสูญญากาศนะอันนี้แห้งแล้วเห็นไหม อย่าให้แห้งนะดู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 นะอย่าแห้งนะเติม อย่าแห้งนะเดี๋ยวเกิดสูญญากาศนะยากนะอ่ะเติมอย่าให้เต็มนะเต็มเดี๋ยวทะลักนะ อ่ะ ได้ผลละได้ผลแล้วนะ น้องชาติให้ดูได้ผลไหมเนี่ยดูดิมาแล้วเห็นไหม เนี่ยมาแล้ว แต่ก็บอกว่ายากหน่อยยากกว่าข้างหลังนะ แต่ถ้าเรามีวิธีกระแทกกระแทกเงี้ยนะ เนี่ย เรียกดีดนะ ดีด <coughs> ดีดกระตุกอะนะให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องทำงานแล้วนะแบบนี้ได้เวลาแล้วเนี่ยยุบได้ไหม เนี่ยเนี่ยแต่อย่าให้แห้งนะอังชาติให้ดูก่อน เนี่ยอย่าให้แห้งนะเนี่ย เนี่ยถ้าแห้งเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าเกิดสูญญากาศนะเราจะเหนื่อยมาเติมเข้าไป อ่ะเติมเข้าไปเติมเข้าไปเนี่ยอ้าว ทีเนี้ยลงแล้วลงแล้วคือไม่ยากแล้วทีเนี้ยนะเอาดูเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย เนี่ยวิ่งแล้วเห็นไหมระบบน้ำมันวิ่งแล้วแต่ดูข้างบนด้วยนะไม่ใช่ดูแต่ข้างล่างนะ อ่าวิ่งแล้ว ตอนนี้วิ่งแล้วทำไง ก็ทำการ เหยียบไงเหยียบก็คือกำอ่ะนะพูดถึงง่ายนะ อ่ะ เอาให้เต็มที่เลยให้เขาลงให้เต็มที่เลยอ่ะเติมอย่าให้แห้ง เนี่ยเหมือนเดิมอย่าให้แห้งเติมเข้าไป อ่าเติมเข้าไปทีนี้ช่างชาติจะทำการ กำแน่นแล้วนะนี่เดี๋ยวเอามือซ้ายดีกว่าเอามือขวานะอ่ะกำนะ หนึ่ง สองสาม อย่างนี้นะเร็วนะ ปั๊บบีบไปเลยนะ พอบีบเสร็จทำไงอ่ะ ก็ล็อกน็อตดิ นะล็อกน็อตนะเดี๋ยวมือเดียวด้วยทำไงดีวะ อืมเดี๋ยวพยายามจับอ่ะมือเดียวก็จะพยายามถ่ายดู อ่ะล็อกกันนะตอนนี้ชาติจะล็อกก่อนปึ๊บ ล็อกกันนะล็อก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 เนี่ยล็อกเนี่ยนะ ล็อกก่อนแต่ข้างบนกำไปนะกำกำให้แน่นนะนะให้สุดเลยนะอืมล็อกละล็อกปั๊บเนี่ยพอล็อกปั๊บนี่ ข้างบนก็กำไว้อย่างเงี้ยเนี่ยกำไว้กำให้สุดเลยให้ให้ให้ถึงเลยให้สุดเลย สุดเท่าไหร่ก็สุดไป หลังจากเราล็อกตัวล่างแล้วเราก็ปล่อยซะ อย่างเงี้ย แล้วปล่อยถามว่าใช้ได้ไหมยังย้ำอีกต่อไปแต่ก่อนจะย้ำดูน้ำมันก่อน โอ้ต่ำแล้วนี่เห็นไหมอยู่นี่เติมน้ำมันเข้าไปอืมเติมอย่าให้ขาดนะตัวนี้ถ้าขาดเกิดสุญญากาศนะนี่อ่ะใส่เข้าไปปั๊บนี่ อืม นี่แล้วก็ย้ำนะทีนี้ย้ำจะลงนะติดแล้วนะทีนี้นะ น่า อ่าเริ่มลึงอ่ะเขาเขาบอกเริ่มลึงนะเออเริ่มลึง บางคนลึงคืออะไรอ่ะก็เริ่มแข็งนั่นแหละอ่ะเริ่มแข็งเริ่มลึงแล้วไงลึงแล้วนี่เห็นไหมโอ้โห บีบไม่ไหวแล้วเนี่ยแน่นแล้วเห็นไหมเนี่ยแน่นแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่มาถึงนี่แล้วมันแน่นแล้วไงเห็นไหมวิธีเนี้ยได้ผล วิธีดีดอย่างเงี้ยเนี่ยดีดเนี่ย เนี่ยดีดอย่างนี้นะดีดอย่างเงี้ย ต้องดีดนะดีดอย่างเงี้ยอืม อืม ลึงแล้วไง เนี่ยพอมันลึงแล้วน้ำมันไม่ลงแล้วเห็นไหมเนี่ยน้ำมันไม่ลงแล้วแต่มันยังมีเม็ดเม็ดอยู่ เดี๋ยวจะไล่ลมสักสองถึงสามครั้ง ก็เป็นอันว่าจบ แต่หลังจากไล่ลมเสร็จจบสามครั้งแล้วต้องหมุนล้อดูนะถ้าล้อตึงไม่ได้นะต้องแก้ไขนะ อืมเดี๋ยวมาดูว่าตึงไหมนะอ่ะ เนี่ย นะไม่ใช่ก็ทำการบีบบีบนะเนี่ยขึ้นมีฟองอากาศขึ้นให้เห็นอ่ะ อ่ะบีบก่อนบีบบีบปั๊บเนี่ยมันมีเม็ดเม็ดขึ้นมานี่คือเขาไล่ฟองอากาศนะ อ่าหลังจากนั้นคือเราขยับเบาๆช้าๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมีฟองอากาศขึ้นเราขยับให้เขารู้ตัว แล้วเรามาคอยดูฟองอากาศบางทีเร็วเกินไปฟองอากาศมันคลายไม่ทันนะ อ่าเห็นไหมฟองอากาศขึ้นมาเป็นเม็ดๆเลย อ่าถ้าใครซูมเข้าไปดูนะเนี่ยแค่ก็จะให้ฟองอากาศขึ้นมาให้มากที่สุด อืมเนี่ยทำอย่างเงี้ยเบาๆนะใจเย็น อ่าแล้วดีดหน่อยแล้วให้ให้ฟองอากาศขึ้น หมดแล้วไม่มีแล้วนะ พอไม่มีปั๊บเราทำการบีบนะบีบไปนะป้าบก็ให้นะเมื่อมามาเม็ดหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม ซุ่มดูดีมาเม็ดหนึ่งแล้วช่างชาติทำไง อ่าบีบไปนะบีบไปนะโอ้โหมือเดียวด้วยเอา มือเดียวก็มือเดียววะจับก่อน นะช่างชาติก็จะกายขายน็อตแต่มือกำไว้นะ หลังจากกำเสร็จปั๊บขายน็อตปุ๊บ มือเรามันจะวูบไม่ต้องตกใจนะบีบซ้ำเลยนะบีบซ้ำเลยนะเหมือนเหมือนกับล้อหลังแล้วบีบซ้ำนะเอาบีบซ้ำเลยนะ อ๋อเตรียม อึ๊บนะบีบซ้ำเข้าไปนะ พอบีบซ้ำปั๊บ เนี่ย มันจะลงไปลึกเห็นไหม ก่อนหน้านี้มันห่างขนาดนี้นะฮะนี่ลงลึกเลยเห็นไหม อ่าไม่เป็นไรลงลึกก็คืออย่างที่บอกเราพอคลายน็อตปุ๊บบีบซ้ำเลยไม่ใช่ว่าบีบอยู่ยังไงอยู่งั้น <laughs> ไม่ได้สักทีนะอ่ะ หลังจากนี้เราก็ทำการล็อก อืม ล็อกนะล็อกนี่ชาติมือเดียวล็อกล็อกกัน เนี่ยล็อกเนี่ย ล็อก ล็อกนะ อ่าล็อกพอล็อกเสร็จปั๊บเราก็ทำการเหมือนเดิม ดูที่ฟองอากาศหมดยัง โอ้ทีนี้สูงเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ยห่างขนาดนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย คือเต็มพิกัดอ่ะนะฟองอากาศขึ้นมาเป็นเม็ดๆสังเกตฟองอากาศนะเดี๋ยวน้องชาติจะไล่ฟองออกนะเบาๆ เห็นไหม เบาๆอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ย อ่าเบาๆก็คือกระดิกเบาๆอย่างเงี้ย เพื่อจะหลอกเขาให้ฟองอากาศขึ้นนะ ไม่ใช่บีบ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 มันขึ้นนะนี่นี่เห็นไหมมาแล้วเอาดูดูให้ดีนะฟองอากาศมาแล้วนะ นะเบาๆ หลอกเขาขึ้นมา อ่าเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมา ถ้าเขาไม่หมดเบรกไม่อยู่นะบางทีขับขับไปเบรกวืบเลยนะอ่า อ่าให้เขาขึ้นมานะถ้าไม่มีคือไม่มีนะถ้ามีก็คือว่า มันไม่หมดอันนี้ไม่มีเห็นไหม เนี่ยวิธีหลอกก็คือวิธีหลอกให้ฟองอากาศขึ้นมาก็ดีดไง อย่างเงี้ย นะดีดเงี้ยดีดเงี้ยนะดีดให้หลอกเขาขึ้นมา แล้วก็ช้าๆอ่าได้ยินเสียงมาขึ้นมาแล้วเห็นไหมเห็นเป็นเม็ดเม็ดไหมนี่แหละวิธีการหลอกให้ฟองอากาศขึ้นมานะไปทำดูนะ อ่านะขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมนี่คือฟองอากาศถ้าหมดก็คือเบรกคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพแรงแต่เบรกแรงแล้วรถหน้าอันตรายอืม อืม นั่นข้าจะทำการอ่ะขอดีอีกทีแล้วกันนะ อ่ะแล้วหลอกดู อ่ะมาดูกันว่าขึ้นไหมช่างชาติก็ดูในกล้องเลยแหละนะ ถ้าไม่ขึ้นก็โอเคช่างชาติจะปิดเกมนะถ้าขึ้นหน้าเห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหม อ่าทีนี้ก็ทำไปจนกว่าไม่ฟองอากาศขึ้นเนาะก็ ก็ลองดูลองทำกันดูนะก็ ล้อหน้านี่คือถือว่ายากนะ แต่ว่ามันมีท่าไม้ตายแต่ว่าช่างชาติยังไม่ทำให้ดูหรอกมันยังไม่ถึงเวลาเนาะเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกมันท่าไม้ตายไม่มีใครอยากใช้หรอก อืม นี่สายถักด้วยสวยนะสายถักของวัยรุ่น อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรช่างชาติก็ทำให้ดูแล้วมาหมุนล้อดูนะถ้าล้อไม่ตึงก็โอเคผ่านนะถ้าล้อตึงก็ทำการแก้ไข เนี่ยเห็นไหม ล้อไม่ตึงเห็นไหมเนี่ยถามเบรกอยู่ไหมไม่เหลือเนี่ย จึ๊บนะเห็นไหม จึ๊บอ่ะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่างชาติเพื่อมีกำลังใจทำคลิปนะขอบคุณครับพี่น้อง